ครับผมเอาไปเลยสำหรับบัตรธรรมดานะครับผมเรวทีสักแป๊บหนึ่งแล้วกันเนาะสำหรับคืนนี้ขอบพระคุณเครื่องดื่มดีๆจากพี่เอกด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วก็ขอบพระคุณสำหรับเครื่องดื่มกับทีมงาน พี อาร์ เอ็น Group ด้วยแล้วกันนะฮะมาให้กำลังใจกันถึงวัดไตรโลกเลยแล้วกันเนาะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงแล้วกันนะครับผมรอบต่อไปก็ยังอยู่นะครับบัตรธรรมดาอีกสักหนึ่งรอบแล้วกันนะเดี๋ยวจบจากบัตรธรรมดาก็เราก็จะมีรอบจับรางวัลกันเลยเนาะ
ครับผม
ท่านใดนะฮะยังไม่ได้ซื้อเตรียมตัวเลยแล้วกันนะครับผมเราจัดบัตรธรรมดาอีกหนึ่งรอบแล้วเราก็จะจับรางวัลสำหรับค่ำคืนนี้เนาะ
อ่า ครับ ครับผม
สำหรับผู้ที่เหมาบัตรหน้างานกันด้วย
อ่า
นะครับผม
นะครับผมอย่าลืมนะฮะซื้อบัตรซื้อตั๋วนะครับผมมีโอกาสอีกรอบหนึ่งด้วยกันนะฮะกับรอบบัตรเหมานะครับผมเรามีรางวัลให้จับด้วยแล้วกันนะฮะซื้อไปไม่ต้องกลัวเสียเปรียบของรางวัลออกทุกชิ้นแน่นอนนะกันนะครับผม
ครับผม
แล้วก็ซื้อบัตรซื้อตั๋วแล้วนะฮะอยากจะเต้นเพลงอะไรอยากจะฟังเพลงอะไรนะฮะบอกคณะกรรมการเราได้เลยเดี๋ยวเขาจะเขียนใส่หลังบัตรเข้ามานะฮะไม่ว่าจะเป็นผลงานรำวงตะลุงสามชาติเพื่อชีวิตวาไรตี้ร่วมสมัยอินดี้สากลนะขอมาอย่างเดียว
ครับผม
ครับผมถ้าเล่นได้แล้วก็
คอยน้องใต้ต้นกระโดนเดี๋ยวอดใจรอสักครู่หนึ่ง
ครับผม
เอ็มมิกเซอร์เราหายไปไหนแล้วตู้เริ่มเห่าแล้วเริ่มหอน <laughs> ขอบคุณด้วยนะกันนะผลงานเพลงที่แนะนำเข้ามานะครับผมไม่ว่าจะเป็นคอยน้องใต้ต้นกระโดนก็ดีเดี๋ยวเราเอาไว้จัดในรอบบัตรเหมากันเนาะ
ครับผม ครับ
อ่ะรอบต่อไปนี้ขออนุญาตบัตรธรรมดาอีกสักหนึ่งรอบแล้วกันอยู่ในช่วงย้อนยุคอยู่แล้วกันเนาะให้เต้นจังหวะออฟบิทเป็นเรียนเพลินแล้วกันนะจ๊ะ โอ้จ้าแม่จ้า แทงสนุกหน่อยแล้ว ว่างงานเราไปสังสรรค์กันหน่อยคนร้อยสองร้อยไปพักผ่อนละสมอง เล่นลูกลมที่เขานิยมยกย่องเล่นกันแบบพี่น้องเพียงห่างสองเป็นประจำค่อยๆเทเพราะลูกแดงกำลังจะออกแทงแดงแล้วก็ดึงไอ้ตัวไปกินดำแทงเหลืองแทงเขียวเราไปทั้งสุขและน้ำเงินตาตกชมพูกินดำมันถึงจะงามละโอ ค่อยๆเทไม่ต้องออกแรงกระตุกเดี๋ยวมันเกิดสนุกและจะต้องยืนนั่ง ถ้าแกไม่ถูกแล้วจะต้องติดแต้มต่อถูกก็ดูหัวเราะตอนเราเสียค่าเก็บ เช้ายันค่ำหน้าก็ดำหาก็เมยเดินรับโต๊ะอยู่เรื่อยเหงื่อก็ออกจนหน้าเข็ม ไอเล่นแบบนี้มันไปได้ดีข้าเก็บฝรั่งว่า same same no have money go go แทงได้แทงเสีย อย่ามาแทงนางรำเราอย่างเดียวเด้อ ค่อยๆแทงไม่ต้องออกแรงกระตุกมาเดียวมันเกิดสนุกและจะต้องยืนหน้างง ถ้าแกไม่ถูกและจะต้องติดเต็มตาหมู่คนดูหัวเราะตอนเราเสียค่าเกม เช้ายันคำหน้าก็ดำผ้าเอาไม้เดินรอบโต๊ะอยู่เรื่อยเหงื่อก็ออกจนหน้าเข้ม ไอ้เล่นแบบนี้มันไปได้เด็กค่าเกมฝรั่งว่า same same no have money go home ต่อกันที่จังหวะรำวงกับไอ้นุ่มรำโพนและกันพี่จ๋า ยวนยาเล ยวนละไม่ยวนยาเล จิตใจว่าเวไม่รู้จะเรไปหาใคร จะซื้อเปลยวนที่ใจย้อนย้อนมาให้น้องนอนละเช้าไปเย็นไว เลือบลิ้นไตรยุงไม่ยุ่งมาไต จะคอยพัดไว้ละไม่ให้ยงเป็นมา อ้าว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเช้าเช้า ตามองเธอสายตามาจ้องมองกันรู้สึกเสียวสั้นหัวเราจะย้ำเธอก็ไม่ย้ำจะยิ้มเธอก็ไม่ยิ้มได้แต่อมยิ้มแล้วมองหน้า ยามมาเธอยิ้มมาข้าสะดุดหัวใจ เจ้าช่อมณีคนดีก็พี่ก็มาสวยจริงนาใช่มาแล้วเดินไปไหนผู้ชายติดล้อเลืองเอ้ยไปยอจะให้คุณพ่อ ไปห้ามทำเมีย ไกลเข้าไปอีกนิด ชิดแล้วก็ไปอีกหน่อยเริ่มใกล้สาวน้อยอีกหน่อยคงหายเมื่อยเพลียยังบอกรักยังไม่กล้า วันถ้าไม่ยอมก็เพลียคิดไปหัวใจละเหียอยากหาเมียในวงรำวง งามแสงเดือนมาเยือนสองลางามใบหน้าไปเต็มมาดงรำยักเอวแล้วมายักไหลเห็นไกลๆแล้วหัวใจงงงฉันรักเธอละเมอพะวงขอไปส่งบ้านน้องเอาไหม จำละที่นักการดางามตาที่แม่บันใจ คืนนี้ฉันมีความสุขสนุกรื่นเริงหรือไทยเป็นโสดอยู่นานไม่ไหวหาลูกสะใภ้ให้แม่สักคนหาลูกสะใภ้ให้พ่อ สักคน พี่ชายก็ต้องรักสาวบางแล้วกัน
คุณไม่รักทำไมไม่บอก
ไม่บอกไม่บอก
มาลงมาหลอกฉันเล่นทำไม โอ้คนหลายใจ ฉันทนไม่ไหวแน่ๆลืมหมดหรือแต่คนรู้จัก คุยเขาเรื่องเล่นทำไมแล เฉยชาเชื่อแท้ หน้าก็แพ้ผู้ชายก่อนฉันยังไม่รักคุณกลับชอบผู้จาก็เพราะปากหวานไม่ได้พอฉันหลงรักคุณรักอย่างงมงายคุณกลับลายจิตใจฉัน คุณไม่รักทำไมไม่บอก มันลวงมาหลอกให้ฉันงวยงง ต่อไปฉันคง เลิกลมลงถึงคง คุณไม่รักทำไมไม่บอก มาลวงมาหลอกฉันเล่นทำไม โอ้คนหลายใจ ฉันทนไม่ไหวแน่ๆลืมหมดหรือแต่คนรู้จัก คุยเขาเรื่องเล่นทำไมแล เฉยชาเชื่อแท้ หน้าก็แพ้ผู้ชายก่อนฉันยังไม่รักคุณกลับชอบพูดจาก็เพราะปากหวานไม่ได้ พอฉันหลงรักคุณรักอย่างงมงายคุณกลับลายจิตใจฉัน คุณไม่รักทำไมไม่บอก มาลวงมาหลอกให้ฉันหวยงง ต่อไปฉันคง เลิกลุ่มหลงถึงคง เฮ้ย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 
ครับผมหมดรอบหมดรอบเดี๋ยวช่วงต่อไปนี้เราก็ขออนุญาตเอ่ยนามสำหรับท่านที่เหมาบัตรหน้างานด้วยแล้วกันเนาะ
ครับ ครับผม
แล้วเราก็จะจับรางวัลกันเลยสำหรับรอบนี้นะครับผมสำหรับท่านแรกนะคุณบายันนะครับเอมรื่นนะครับผมขอบพระคุณเป็นอย่างสูงแล้วกันนะครับผม
อ่า ครับผม
ตามไปด้วยร้านกะทิสดนะครับ
ครับ
แนนบ้านแหลมนะครับผมแล้วตามไปด้วยคุณสมศักดิ์นะครับ
อ่า
คุณสมศักดิ์นาคมูลนะครับอำเภอแก่งกระจานนะครับผมแล้วก็ร้านกะทิสดแนนบ้านแหลมนะครับผม
ครับผม ครับ
หนึ่งใบสองใบด้วยกันนะครับผม
ครับผม
แล้วก็ตามไปด้วยคุณสมศักดิ์มัก
จนที ช่วงนี้เรามาร้องกันก่อนแล้วกันนะฮะ เรียกก็ ยะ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  ผู้ชายคนนี้ละชื่ออีโมน้อยใหญ่
เฮ้ยเฮ้ย
น่ารักสดใสแต่มีหัวใจด้วยกินเพียว
เฮ้ย
ออกมาคืนนี้ไม่มีทางจบแค่คนเดียว เอาแรงคืนนี้มีแฟนคนหนึ่งเมียนะเชียว
ฉันเปลี่ยนไปแล้วก็เลิกเป็นแลนแฟนแฟนมันบอกคืนนี้ยังได้แฟนแล้วนี่ต้องทำยังไง แล้วสาวก็มากแล้วสิก็มาคงไม่ไหวเฮ้ยนี่มันเป็นไปได้ไงอีเมมันเต้นอยู่แล้วเมลอนอีเมลอนไปลอนเลย เมลอนอีเมลอนไปลอนเลย เมลอนอีเมลอนไปลอนเลย เมลอนอีเมลอนไปลอนเลย
มันต้องอย่างนี้สิเว้ย
โอ้ยยังไงก็ไม่รู้กี่ขวดกี่แก้วก็ไม่รู้อดอยากอัดแห้งมาจากไหนอ่ะเมาแล้วก็เรื่องเกรงใจเพื่อนเพื่อนบ้างไหมอีเมช่วยหยุดได้ไหมไม่งั้นกูร้องตามแล้ว โอ้ยเมาแล้วคันหูอะไรอยู่ยิกอยู่ในรูเดี๋ยวเอาเราเพียวร้านหูตักจุดสองจุดไปได้ไหมเมื่อวานยังร้องงอแงอกหักจนอยู่ไม่ไหวแล้วนี่มันเป็นไปได้ไงวันนี้จะเอาผัวใหม่เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย
สู้กันสู้กันสู้กัน
เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย
มันต้องอย่างนี้สิเว้ยได้ข่าวว่าคุณชอบหมาผมชอบหมานะคุณชอบไหมไม่ต้องเป็นดอกฟอกสีชอยเวลาแทงผมก็ปกกดสายพอเจอเมลอนนะผมอยากกดอ่ะไม่ถึงกดไรจนจ้าคำรู้ดูจ้าจริงจ้าสักทีได้ไหมโอ้ยที่น้องน้อยแล้วเสือทองน้อยผมนับแบงค์พันไม่ได้นับแบงค์ร้อยที่นอกเอวอย่างลิ้นกับคออยากจับเมลอนมาซอยซอยแล้วหั่นแล้วก็หั่นแล้วก็ซอย
ที่ได้ไหมโอ้ย ซอยแล้วก็หั่นแล้วก็หั่นแล้วก็ซอย
เสร็จแล้วก็มาเสร็จแล้วก็ปล่อยอับขึ้นจิ้นเสร็จแล้วเปิดจิ้นลิ้นเมลอนกับซอยผมรับเลยสินะ
เมลอนอีเมลอนเมลอนเล
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ย เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย
สู้กันสู้กันสู้กัน
เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เมลอนอีเมลอนเมลอนเลยมันต้อง
มันต้อง
เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย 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 เมลอนอีเมลอนเมลอนเลยมันต้องอย่างนี้สิวะ